Charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. Are the rest of you so contented where you are, but it hurts like hell.
ทำไรล่ะ สวัสดีดิ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะฮะ ก็กลับพบรายการ SKZTV นะครับในช่วง วันเสาร์กับเราเองนะฮะ โอ้โห วันเสาร์เด้วันเสาร์พรุ่งนี้ก็วันเสาร์ไง ถ่ายไว้ก่อน ถ้าไม่ถ่ายไว้ก่อนคลิปจะลงทันวันเสาร์เหรอ ตอนนี้อยู่กับ เมนูปลาสวรรค์ทาโร่นะฮะ ปลาเปรี้ยวนะฮะ คือมันเอาปลาทำให้เน่านะ แล้วก็ใส่โยเกิร์ตเข้าไปนะครับทำให้มันเปรี้ยว คือมันเอาปลาอะไรไม่รู้เลยมาทำไม่ใช่ปลากระพงแน่นอนนะครับอาจจะเป็นปลาหัวพ่องก็ได้นะฮะ นะครับแล้วก็ใส่พวกกุ้ยช่ายพวกผักอะไรที่มันเปรี้ยวใส่เข้าไปนะฮะกับข้าวโง่ๆอีกหนึ่งถ้วยนะครับที่อัดแน่นมาด้วย คุณธรรมแล้วนี่มาอะไรมากันเนี่ย อุ้ยอะไรเนี่ย เอาออกเราต้องจุดไฟก่อนนะฮะ โอ้ยร้อนร้อนมากนะครับ นะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเป็น คลิปสุดท้ายในซีซั่นนี้นะฮะของช่วงปิดเทอมเพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะทำการขึ้นเครื่องบินกลับประเทศไทยแล้วนะฮะคุณผู้ชมท่านใดที่ดูคลิปนี้นะฮะแสดงว่าพรุ่งนี้ของวันที่ลงคลิปเนี่ยคือผมต้องกลับแล้วนะฮะก็คือต้องบินกลับไทยนะครับคุณผู้ชมดูบรรยากาศในร้านอาหารจีนนะฮะนี่ถือว่าเป็นร้านอาหารใหญ่นะครับนะใหญ่มากนะครับยังมีชั้น2อีกด้วยนะฮะดูโคมไฟก็น่าจะบ่งบอกได้แล้วครับว่า นะฮะ <laughs> ว่า นิ่งเลยนะฮะ โอ้เหมือนจะเจออะไรที่อร่อยกว่าอาหารหรือเปล่านะครับ โอเคดูหน้าอีป้าคนขายนะฮะเขาอาจจะไม่รับลูกค้าคนญี่ปุ่นก็เป็นได้นะไม่ใช่แท็กซี่ไทย ดูหน้าอีนี่นะแดกโค้กกันเถอะ อันนี้เขาเรียกว่าเมาโค้กนะฮะเมาโค้ก โค้กอะไรนะไก่ที่มันอยู่ในนี้เนี่ยหมักซอสมาเอามาอะไรมาอีกแล้วนะฮะ กุ้งแม่น้ำหน้าโง่ ไม่รู้ว่ามันเลี้ยงที่ไหนนะฮะอาจจะเลี้ยงใน บ่อปลาก็เป็นได้ แต่กุ้งก็เลี้ยงในบ่อปลาถูกไหม มันต้องเลี้ยงในบ่อกุ้งวะ เอาบ่อกุ้ง <laughs> กุ้งก็เลี้ยงในบ่อปลาเงือบเลยนะฮะโง่ความคิดตัวเอง อันนี้คือไก่แล้วจุดไฟเผาข้างล่างแบบเมื่อกี้นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่า เม็ดหม่าล่าไหนวะ เนี่ยนะฮะดำๆเนี่ยเห็นไหม ดำๆที่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงตะเกียบผมเนี่ยจับขึ้นมาไม่ได้ที่อยู่ในคลิป คลิปอะไรของผมวะ น่าจะคลิปไอ้บะหมี่แห่งประเทศจีนนะฮะวันเสาร์กับเราเอง 7.5 นะครับ ตัวนี้ก็ กุ้งผัดอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นพวกผัดพวกเครื่องสมุนไพรนะฮะ พร้อมสิ่งจัดแต่งโง่ๆมานะเพื่อเพิ่มมูลค่าอันนี้อะไรครับ ดอยคำเลยครับดอยคำ มะเขือเทศ เป็นกระต่ายด้วยอันนี้ โหคุณผู้ชมดูครับมันมาก ไอ้ที่เห็นคุณจิ้งปิ้งข้างบนนี่คือน้ำมันนะน้ำมันล้วนๆนี่นะครับคืออาหารจีนแบบอาหารภัตตาคารนะคุณผู้ชมดูความมันนะมัน เวลาคนจีนมากินเนี่ยก็เลยแบบ เอ้ยเวลาคนไทยมากินก็เลยอ้วนนะต่างชาติมาเที่ยวประเทศจีนประมาณ 4-5 วันมาเป็นกรุ๊ปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะจำได้ไหมครับอย่างเช่น ไปคุนหมิงไปเซี่ยงไฮ้ไปหาอะไรเงี้ยมันจะแบบมันจะมันแบบเนี้ยครับน้ำหนักคนไทยก็เลยจะขึ้นนะฮะใช่ไหมครับมารวยครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับเลยได้ตอบแบบหน้าหวานๆนะจริงๆอยากให้ตอบแบบหน้าโค้กข้างหลังมากเลย <laughs> แล้วก็ดื่มด้วยหันไปดูหน้าโค้กแบบหน้านู้นหน้านู้น <laughs> คนที่อ่ะ โอ้โห โอเคเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะฮะ เอ้ยเดี๋ยวยังมี ตรงนี้ยังมีร้านอาหารเล็กๆนะเป็นร้านบะหมี่เส้นนะครับ9 หยวน10 หยวนก็ประมาณ50 บาท ส่วนอีตรงนี้เนี่ยไม่ต้องถามราคาฮะแพงมากจานหนึ่งประมาณ400 300เลย ถือว่าโคตรแพงนะครับนี่นะฮะอาหารจีนผมก็เลยไม่ค่อยมากินอาหารหรูๆนะครับใช่ไหมป้า อีป้าหน้าร้านบอกว่าใช่นะฮะ โอเคครับใช่ไหมแว่น แว่นบอกว่าใช่อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวนะประมาณ50 บาทได้หม้อขนาดนั้นนะฮะ ไม่มีหมูนะมีแต่เส้นกับผักนะฮะไม่ต้องบอก <laughs> เยี่ยมมาก โอเคครับกลับเข้ามาในห้องของผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะดูกันแบบโอ้ดูค่อนข้างจะหรูใช่ไหมครับ เหมือนจะหรูครับแต่ว่านี่คือสภาพของคนก่อนกลับบ้านครับคุณผู้ชมดูครับ ความเป็นระเบียบของรองเท้านะฮะ นั่นคราบอะไรครับ <laughs> กวาดห้องยังถล่มอยู่เลยนะฮะโอ้รองเท้านี่มีระเบียบมากเลยนะครับเห็นถึงความเป็นระเบียบนะครับ เสื้อผ้านะครับเสื้อผ้านี่เป็นกองขนาดนี้นี่คุณผู้ชมคิดว่าเป็นกี่ตัวนะฮะ <laughs> มันกองจนพูนขึ้นมานะแบบโอ้ยตาย โอ้โหแบบกองนี่อะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้โหแล้วถังขยะก็ไม่ทิ้งฮะโอ้โห นี่คือสภาพของคนหลังสอบนะครับดูกล่องอะไรอ่ะคุยออกมานะฮะเอามีอะไรบ้างเอ่ยมีอันนี้กล่องจอนะครับนะมีเครื่องดูดฝุ่นมีถุงนะฮะมีรองเท้ามีกล่อง <laughs> อะไรมันจะเยอะขนาดนี้เนี่ยมี อะไรก็ไม่รู้นะฮะเอามีของเต็มไปหมดเลยนะครับโอ้โหเอามีนมอยู่หนึ่งกล่องนะฮะนมตาขี้เฟ้อนะครับขี้เฟ้อเอาเป็นนมแบบ เขาเรียกว่า นมอะไรวะนมเปรี้ยวนะฮะแต่เป็นโยเกิร์ตแบบเหมือนโยเกิร์ตดัชมิลที่มันใส่เป็น เป็นถ้วยๆไว้นะฮะก็อร่อยนะครับอันนี้แพงมากนะอันนี้กล่องหนึ่งนี่เกือบ50 บาทกล่องเนี่ยฮะเกือบ50 บาทนะครับแล้วผมซื้อมาเป็นกล่องใหญ่ นะฮะก็คิดเอาเองนะฮะ10 กล่องเล็กก็500 บาท 500 บาท นะฮะอร่อยดีมี แอนมัมนะฮะไม่รู้คุณแม่ส่งมาทำไมนะฮะแอนมัมเผื่อผมจะตั้งท้องแล้วยังไงนะฮะก็ไม่เข้าใจ มีอะไรอีกกล่องอะไรก็ไม่รู้นะครับโอ้ดูสภาพนะฮะนี่เตียงของพี่ยูนะฮะมีแมวโง่แล้วนุ่นเตียง <laughs> แล้วดูเตียงผมเองแม่งโคตรน่าอายเลยกูนอนไปได้ยังไงนะฮะหลายคนไม่ต้องถามนอนได้ยังนอนได้ฮะนอนขลุกไปกับเสื้อผ้าเลยครับอ่านหนังสืออ่านตรงไหนนะฮะอ่านหน้าคอมนะฮะโอ้โหแล้วดูนี่กองพิศวงอะไรนี่โอ้ยตายอายเขาไหมเนี่ยนะฮะ บอกเลยไม่อายครับไม่อายก็เลยถ่ายคลิปลงเอามียูโรคัสตาร์ดเค้กที่กินแล้ว มีอะไรเนี่ยมี โชยุถุงนะฮะเอาไว้กินกับซูชินะครับมี เมนบอร์ดของแบงค์นะฮะมีอะไรเนี่ย มีหูฟังนะฮะซื้อไปฝากเพื่อน หูฟังตัวนี้นะครับ Creative รุ่นออวาน่านะฮะเป็นรุ่นที่แพงมากนะครับดีมากด้วยสวยด้วยนะ มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีของกลับไปขายนะฮะที่ไทยนะครับใครสนใจอะไรก็บอกกันไว้นะฮะเผื่อจะอย่างกระเป๋านี่ฮะกระเป๋า Minecraft นะครับโอ้โหเห็นไหมฮะกระเป๋า Minecraft นะสีเขียวเป็นลาย Creeper นะฮะเป็นลาย Creeper เลย นะครับมีอะไรอีกมีอันเดิม กระเป๋าอันเดิมนะฮะแต่คนละลายนะฮะอันนี้เป็นลาย Minecraft Server Hosting อันนั้นก็เหมือนกันนะฮะแต่ว่าคนละลาย มีกระเป๋าโตเกียวกูลนะฮะ ซื้อไปขายเหมือนกันนะฮะขายไม่แพงนะฮะติดต่อได้หลังไมค์ นะซื้อทีนี่กระเป๋าฉีกนะครับผมขายไม่แพงผมเนี่ย มีอะไรอีกฮะ มีตุ๊กตาหน้าโง่เย้ นิ่งเลย นะฮะ <laughs> เล่นอะไรเนี่ยโอ้นี่อะไรเนี่ยนี่กระเป๋า Minecraft โอ้มีกระเป๋าหลายใบจังเลยนะฮะมี ส้นตีนใครนะฮะส้นตีนอยู่ในผ้าไหมไข่2ใบ2.50 บาทนะฮะมีถุงมือ .a นะครับใครเล่น .a ใครเป็นแฟนคลับ .a ก็ อยากได้ก็ติดต่อเข้ามามีดาบนะฮะดาบ .a โอ้โหสวยมากนะครับเอาไว้ห้อยกุญแจอันใหญ่นะเนี่ยอันเท่ามือเลย นะฮะมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีนี่ฮะมี Aegis of Immortal นะครับ Dota 2นะฮะ .a 2ง่ายๆสินค้าของแท้นะครับ ไม่เก๊นะไม่เก๊จริงๆครับ ของแท้เลย มีอะไรอีก มีของกลับเอามีขวดนะฮะเอามีขวดเอาไปขายคนเก็บขวดนะฮะโอ้ยตายเอามีอะไรนี่ มีสาหร่ายซองนะฮะเอามาใส่กับมาม่านะครับยังเหลือเศษทิ้งอยู่เลย มีอะไรอีกฮะ มีอะไรวะเนี่ย เปิดดูดิ มีกระเป๋าตังค์นะฮะกระเป๋าตังค์ Dota 2 ซึ่ง.2 นั่นแหละมีคนจองไว้แล้ว นะครับมีเศษบ้าเศษบออะไรอยู่บนโต๊ะก็ไม่รู้โอ้ยตาย โอ้ยมี wristband มี wristband นะฮะ wristband Dota 2 อยู่ในกล่องนี้นะฮะขี้เกียจแกะออกมานะครับ ก็แพ็คไว้ให้อย่างดี มีอะไรอีกมีอะไรอีกอ่ะมีเสื้อเลเซอร์โอ้โหเสื้ออยู่เป็นอย่างนี้เลย อยู่เป็นอย่างนี้นะของซื้อของขาย โอ้ยตาย ของซื้อของขายอ๋อวางดีๆหน่อย คือผมก็ลกๆอย่างนี้ฮะอ่ะ มีกระเป๋าเลเซอร์นะฮะกระเป๋าเลเซอร์ข้างในนี่หนังมันหนังกลัดนะฮะใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับมีเสื้อฮูดเสื้อฮูดนี่แพงมากเลยนะฮะของแท้ นะครับไม่เก๊แน่นอน The Hood นี่ฮะโลโก้เลเซอร์ เรียบร้อยมีอะไรอีกฮะมีของเลเซอร์ มีหมวกฮะหมวกเลเซอร์ใครอยากได้นะฮะ ก็ติดต่อราคาเอานะครับ <laughs> ไม่ฟรีมี เขาเรียกว่าอะไรที่ใส่ตรงหัวไอ้ที่คลุมหัวฮะเป็นคล้ายๆอีโมงนะฮะโม่งเลเซอร์โอ้ เลเซอร์จะกินตายอยู่แล้วนะครับ มีผ้าพันคอเลเซอร์นะ มีเสื้อ มีเสื้ออีกเอ้า มีผ้าพันคอนะฮะเขียวแป๊ดเลย ผ้าพันคอหลายผืน นะครับโอ้มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะใครอยากได้ก็เอาติดต่อเอามีไม้นะฮะมีไม้มือหนึ่งนะครับไม่ใช่มือสองไม้อันเดียวกับที่ผมใช้แคสเกมเลยนะฮะซึ่งอันนี้ก็มีคนจองแล้วนะฮะบอกใหม่นะครับส่วนอันนี้นะฮะหูฟังมีไฟนะฮะอันนี้ผมจะเอาไปเล่นกิจกรรมนะฮะเดี๋ยวผมจะแจกอันนี้มูลค่าประมาณ1,000 กว่าบาทนะฮะ เสียงก็โอเคอยู่นะฮะประมาณยี่ห้อ Neolution นะฮะรู้จักป่ะครับ Neolution ประมาณถ้าตีเป็นเงินไทยอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทเสียงก็ระดับกลางๆนะถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเท่และเล่นเกมได้ไม่ชัดด้วยนะครับผมยังไม่ได้แกะแต่ว่าเคยได้ทดสอบแล้วเอาไปแจกคนไทยกันแล้วดูสภาพคอมนะฮะไม่อยากจะพูดเลยว่า <laughs> อยู่ได้ยังไงอยู่ได้ยังไงนะฮะโอ้มีอะไรแบบเยอะแยะแกะกองนะฮะนี่คือ และนี่ก็คือน้ำนรก ดูหน้าอีนี่นะฮะ คือมันเอาความสวยมาล่อนะครับสวยตรงไหนวะเนี่ย มันเอาความสวยมาล่อเรานะฮะส่วนรสชาตินี่แดกไม่ได้เลย คุณผู้ชมลองจินตนาการถึง การกินอิชิตันเย็นๆนะฮะแต่ว่าขวดนี้เนี่ย ได้ประมาณ3 เต็ม 10นะฮะ ที่เหลือนี่คือความเน่า <laughs> คือความเหี้ยมากใช่ไหมครับเทปอยู่
โอ้สุดยอดเลยครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ คนนั้น <laughs> และไอ้เหี้ยขวดนั้นนี่แบบ ขวดนั้นนี่คือขนมบ๊วยคุณผู้ชมเคยเห็นขนมบ๊วยไหมฮะนี่คือความเน่านะครับความเน่าระดับเทพเจ้าของเมืองจีนเลย แม่ไม่อยากจะพูดว่า แดกแล้วใครกินแล้วหมดเนี่ยใครดื่มมันหมดเนี่ย สามารถบรรลุ อะไรดีวะนั่นดิบรรลุเอาแค่ว่าบรรลุนะฮะ ถึงตายจริงๆถ้ากินหมดอ่ะไอ้นี่ <laughs> ท้องไส้ปั่นป่วนมาแล้วจริงๆคือแบบ คือมันเหมือนไอ้รสชาติไอ้ขนมบ๊วยอันเล็กๆอะครับประมาณอันละบาทอ่ะไอ้ที่มันเป็นกลมแผ่นกลมๆอ่ะแล้วมันเอามาเป็นน้ำอ่ะแล้วแบบผมไม่อยากจะพูดถึงกลิ่นเนี่ยแบบ แย่มากนะฮะไอ้นี่ก็อีกอันนะครับว่าจะเอามารีวิวแต่รีวิวไม่ทัน นะฮะจะกลับก่อนจะกลับไทยแล้วกระเป๋าไม่ได้เคลียร์เลยคุณผู้ชมคิดดูดิ เหลือเยอะมากเลยเนี่ยเยอะผ้าก็ยังไม่ได้ซักเนี่ยโอ้ยนอน <laughs> นอนเป็นแบบโอ้ยไม่รู้นอนยังไงนะฮะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแล้วเรายังมีนวัตกรรมใหม่นะฮะนวัตกรรม เนี่ย อาจจะงงนะคืออะไรเดี๋ยวปิดไฟเด้ ปิดไฟฮะต้องปิดไฟกัน เอาละฮะนวัตกรรมของเราก็คือ นี่ฮะ อยู่ข้างบน เย็ดเด้ ถ้าเปิดเพลงคือถ้าผมเวลาผมเปิดเพลงเนี่ยเปิดแบบใช้ลำโพงก็จะมีไฟนะฮะจริงๆคือผมมีไฟเทคนะฮะแต่ว่าโดนยืมไปนะฮะ แม่ เป็นอะไรที่แบบนะฮะจะกลายเป็นห้องผับแล้วเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะซื้อไอ้ไฟนี้มาติดทั้งห้องเลยนะฮะเวลาเปิดก็จะเป็นผับปาร์ตี้ แน่สามารถเร่ง volume ได้นะ แล้วถ่ายระยะไกลก็จะเป็นแบบนี้นะครับโอ้ ใช้ได้นะสวยนะใช้ได้ครับแน่ โอเค ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะด้วยความเน่า เน่าแล้วก็เน่าฮะแต่ว่าสินค้าเนี่ยยังมีจำกัดนะครับสินค้ามีจำกัดครับ <laughs> โอเคอยู่กับกองราเซอร์แล้วก็ ห้องของเรานะฮะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมขอกลับประเทศไทยก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่จ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ จุ๊บหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับกดข้างล่างนี้เลย